ที่นี่นะเหรอไบอัน ใช่ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จะมีเฉพาะพวกพ่อมดแม่มดเท่านั้นที่จะเห็นสถานที่นี้ เดี๋ยวพอเราเข้าไปแล้ว นาราคอยมองหาแมวที่มีเครื่องหมายพระจันทร์กับดวงดาวที่หน้าผากนะ ได้ได้ โอ้โห แมวเยอะมากเลย แล้วจะเป็นตัวไหนล่ะเนี่ย อุ๊ย ตัวนี้หน้าเหมือนแรคคูนมากกว่านะไบรอัน สองตัวนี้สีสวยจัง แต่ก็ไม่มีเครื่องหมายที่หน้าผากนะ ตัวนี้หรือเปล่าไบรอัน มีเครื่องหมายที่หน้าผากด้วย ไม่ใช่ ต้องเป็นแมวตัวสีดำ และเครื่องหมายต้องเป็นสีขาวนะนารา ตัวนั้นสีดำ แต่ก็ไม่มีเครื่องหมายที่หน้าผาก นี่ไงเจอแล้ว ใช่แล้วตัวนี้แหละ แล้วมูลแมวคืออันไหนเหรอไบอัน เดี๋ยวเราดูให้ นี่ไงกองนี้แหละที่เป็นสีรุ้ง โอเคได้แล้ว งั้นเรารีบกลับกันเถอะ หวังว่าออกไปคงยังไม่เช้านะ ยังมืดอยู่เลย ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ถ้าเรากลับไปที่มหาลัยก็จะเช้าพอดี พี่ฮิวโก้โทรมาหานาราตั้งหลายสายแน่ คราวนี้นาราจะแก้ตัวยังไงดีนะ วันนี้เรามีเรียนตอนบ่าย งั้นนารายังไม่ต้องกลับหอผีเสื้อแล้วกัน ไปพักที่คอนโดเราก่อน แล้วบ่ายเราจะได้ไปเรียนกันเลย จะได้ไม่ต้องเจอพี่ฮิวโก้ด้วย แต่ถ้าเลิกเรียน พี่ฮิวโก้ก็คงจะมารับนาราอยู่ดี เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคิด เรารีบไปจากที่นี่ก่อนเถอะ โอเคจ้า ถึงสักที เหนื่อยจังเลย เหลือแค่ผลไม้แห่งกลิมเมอร์บุ๊กอีกอย่างเดียวสินะ ต้องไปเอาที่ไหนเหรอไบอัน นาลา นอนพักก่อนก็ได้ ก็นาลาอยากถอนเวทแมวพิทักษ์เร็วๆแล้วนะสิ นาลาอยากไปหาท่านตา นาลาอยากไปดินแดนกลิมเมอร์บุ๊ก โอ้ย โอ้ย ไบรอัน ไบรอันเป็นอะไร ไปนอนที่เตียงก่อนไหม เดี๋ยวนาลาพาไป นาลา นาลารีบกลับไปก่อน ไบรอัน ไบรอันเป็นยังไงบ้าง พอดีพลังเราหมด ตอนนี้เวทบังตาอาจจะสลายไปแล้ว นาลารีบกลับไปเหอะ ก่อนที่แม่เธอจะมองเห็นผ่านลูกแก้ว แล้วไบอันล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เธอรีบออกไป เพราะถ้าแม่เธอรู้ เธออาจจะไม่ได้มาที่นี่อีก รีบไปเถอะ แล้วจะให้นารามาได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน รีบออกไป ดูแลตัวเองนะไบอัน ในที่สุด ข้าก็เจอนารา ผู้สืบทอดของเผ่าคาวิล รุ่นที่ แปดร้อยยี่สิบห้า จนได้ ที่แท้ก็มีนายไบอัน พ่อมดปลายแถวคอยดูแลอยู่นั่นเอง เจมส์ เจ้าจงไปกำจัดนารา ก่อนที่เธอจะเข้ามาที่ดินแดนกริมเมอร์บุ๊กแห่งนี้ได้ ครับท่านเอริก
นารา เป็นอะไรหรือเปล่า นาราโกรธพี่ฮิวโก้เหรอ เห็นพี่ฮิวโก้บอกว่า นาราไม่พูดกับพี่ฮิวโก้มาสองสามวันแล้ว
เปล่านี่ นาราไม่ได้โกรธอะไรพี่ฮิวโก้นะ
แต่นาราก็ไม่พูดกับพี่ฮิวโก้เลย ช่วงนี้นาราก็ไม่คุยกับฮันนี่ด้วย นาราเป็นอะไรบอกฮันนี่ได้นะ
พอดีนาราติดต่อไบรอันไม่ได้สองสามวันแล้ว ตอนนี้ไบรอันก็ไม่สบายอยู่ด้วย นาราเป็นห่วงไบรอัน อยากจะไปหาไบรอัน แต่ติดตรงพี่ฮิวโก้เนี่ยแหละ เฝ้านาราตลอดเวลาเลย นาราจะไปไหนก็ไม่ได้ ทำยังไงดีนะ
นั่นสิ เวลานาราจะไปไหน ทำไมพี่ฮิวโก้รู้ตลอดเลย ฮันนี่ว่าพี่เอวาต้องเป็นคนบอกพี่ฮิวโก้แน่ๆเลย
คงงั้นมั้ง เดี๋ยวนาราลงไปหาอะไรกินก่อนนะ เผื่อจะคิดอะไรออกบ้าง ฮันนี่ไปด้วยกันไหม
ไม่อะฮันนี่อิ่มแล้ว นารากินเยอะๆนะ ช่วงนี้นาราไม่ค่อยกินอะไรด้วย เดี๋ยวจะไม่สบาย ฮันนี่เป็นห่วงนะ
ไปก่อนนะจ๊ะ ทำยังไงดีถึงจะออกไปจากที่นี่ได้ โดยที่ไม่ให้พี่เอวากับพี่ฮิวโก้รู้นะ เธอขึ้นมาหาฉันสินารา ชั้นสี่ห้องขวามือ เอ๊ะ เสียงใครกันนะ ก็ไม่มีใครนี่ เธอขึ้นมาหาชั้นสี่นารา ชั้นสี่ห้องขวามือ เสียงใครกัน ชั้นสี่ห้องขวามือ ห้องใครนะ เอายังไงดี ลองไปดูดีกว่า เป็นไงเป็นกัน กล้าดีนี่ เข้ามาได้เลย พี่ซูซาน พี่ซูซานให้นาราขึ้นมาหาพี่ มีอะไรเหรอคะ เธอคงรู้แล้วใช่ไหมว่าเธอคือแม่มด เออ รู้แล้วค่ะ แล้วสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ คือการถอนเวทแมวพิทักษ์ที่แขนเธอใช่ไหม ใช่ค่ะ พี่รู้ได้ยังไงคะ ก็ฉันเป็นแม่มดนี่ แล้วฉันก็เป็นแม่มดเผ่าพันธุ์โคเซียร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลือดมนุษย์ผสมอย่างพวกเธอด้วย แล้วยังไงคะ ตกลงพี่ซูซานให้นาราขึ้นมาทำไม ก็เธออยากออกไปจากที่นี่ไม่ใช่เหรอ ฉันจะช่วยเธอนี่ไง จริงเหรอคะ พี่ซูซานจะช่วยนาราจริงเหรอคะ ยังไงคะ นาราต้องทำยังไง ใจเย็นๆ เอานี่ไปก่อน นี่คือผลสีเลือดแห่งกริมเมอร์บุ๊ก เธอเอาใส่กระเป๋านั่นไปซะ แล้วเอาไปให้ไบอัน เพื่อที่จะได้ผสมเป็นยาสมุนไพร ถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ แล้วนาราจะเอาไปให้ไบอันได้ยังไง พี่เอวากับพี่ฮิวโก้คอยจับตาดูนาราตลอดเวลาเลย เรื่องไปหาไบอันไม่ยากหรอก แต่มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น เรื่องอะไรคะ เมื่อเธอถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ได้แล้ว ให้เธอรีบไปที่ดินแดนกริมเมอร์บุ๊กโดยเร็วที่สุด เพราะเธอกำลังอยู่ในอันตราย อยู่ในอันตราย แปลว่าจะมีคนมาทำร้ายนาราเหรอคะ ทำไมกัน เรื่องนั้น เธอให้ไบรอันเล่าดีกว่า เตรียมตัวไปได้แล้ว ไปตอนนี้เลยเหรอคะ ใช่ เธอจะรออะไรอีกล่ะ หรือเธออยากให้เอวากับฮิวโก้รู้ก่อน เออ ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วจะไปยังไงล่ะคะ เธอเดินเข้าไปที่กระจกนั่น แล้วเธอจะได้เจอกับไบรอัน ไปสิ เป็นไงเป็นกัน